เพื่อนๆครับพี่กบพามาดูแปลงนี้นะครับ วันนี้เขาจะมีการโฉบสารเดี๋ยวพี่กบพา ดู พื้นฐานก่อนนะว่า สภาพทุเรียนเป็นอย่างไรนะครับ ทุเรียนอายุประมาณ4 ปีครึ่ง เนี่ยเขาทำใบ อยู่ตอนนี้ใบอยู่ในช่วงเพสลาดนะฮะ นี่ฮะดูใบ เป็นพื้นที่แปลงใหญ่ นะครับ ซึ่งพี่กบเคยทำคลิปไว้ครั้งที่แล้วนะของ เฮียง้วนนะครับ พื้นที่อยู่ในตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะ ดูใบเขาปลูกต้นคู่นะ นี่ฮะ ความห่างของต้นเขาเนี่ย ก็คือเมตร 30เขาปลูกต้นคู่ ก็เป็นแนวทางที่ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคือแต่เขาบอกว่ามันได้ผลผลิตมากกว่าเดิมนะ อย่างน้อยก็ 30% หรือ 40% อะไรเงี้ยนะเขาปลูกต้นคู่ ทุเรียน4 ปีครึ่งนะปีที่แล้วเนี่ยแปลงนี้เก็บผลผลิตได้ประมาณ70 ตัน นะ ก็ตอนนี้ ทุเรียนถือว่า ใบสวยมาก พี่ก็พาดู ใบพร้อมที่จะโฉบสารนะฮะใบทุเรียนที่เขาจะโฉบสารเขาก็จะ ทำให้ใบเพสลาดแล้วก็ใบเสมอทั้งแปลงนะครับ นี่ฮะคือใบเป็นแบบนี้ทั้งแปลงเลย หมายความว่า มีการ ทำอย่างมืออาชีพ นะมีการใส่ใจรายละเอียดต่างๆนะครับเพราะว่าการจะ ทำทุเรียนให้ใบมันมาแบบนี้ได้ทั้งแปลงเนี่ยถือว่า ต้องมีรายละเอียดเยอะมากนะฮะการใส่ใจอะไรต่างๆการใส่ปุ๋ยทางดินหรือทางใบอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยใบใหญ่มาก พี่กบสนใจที่ว่าทำไมถึงสนใจแปลงนี้ หนึ่งก็คือแน่นอนนะเป็นแปลงใหญ่เพราะนั้นเขาทำเนี่ยเขาต้องมี เรียกว่าแนวทางที่ ชัดเจน นะ การจัดการต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นระบบระเบียบนะครับ การปลูกอะไรต่างๆเห็นไหมฮะ เขาปลูก ระยะความห่างเนี่ย เป็น10 เมตรเลยนะฮะ เขาปลูกต้นคู่ นะการวาง ผังอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำ อย่างสวยงามนะ เนี่ยพี่กบ ให้ดูใบ เนี่ยดูเพื่อน โอ้โห เนี่ยมาดูใกล้ๆนะตอนนี้ถือว่า เดี๋ยวส่วนรายละเอียดนะเพื่อนๆฝากเพื่อติดตามในคลิปต่อไปนะว่า เขาดำเนินการยังไง บ้างที่ผ่านมาและตอนนี้กำลังจะทำยังไงต่อไปนะครับ ผมเองก็อยากจะแนะนำแนวทางดีๆที่ เห็นแล้ว น่าจะเกิดผลลัพธ์ที่ดี อย่างแปลงนี้ผมก็มั่นใจนะพี่กบมั่นใจว่า แปลงนี้เขาจะต้อง มีแนวทางที่ดีแน่นอน มิเช่นนั้นแล้วนะฮะการลงทุนทำแปลงทุเรียนเนื้อที่ 200 ถึง 300 ไร่เนี่ย ทุเรียนเกือบหมื่นต้นนะแปลงนี้นะครับเขาคงแบบ เรียกว่าลองผิดลองถูกไม่ได้นะเขาต้องลองถูกอย่างเดียว เพราะว่ามันลงทุนมันใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวฝากเพื่อนติดตาม คลิปของพี่กบในแปลงนี้ต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆเผื่อท่านจะเอาไป ใครที่เป็นสายแนวของการทำทุเรียนที่ เป็นระบบระเบียบ แปลงใหญ่ ก็ ฝากติดตาม พี่กบจะพามาชม ทุกระยะเลย เนี่ยทุเรียน4 ปีครึ่งนะครับมีการตัดแต่งกิ่ง นะแต่งกิ่งนะฮะเขาแต่งนะครับ แล้วก็มีการ ข้างบนเนี่ยเขาจะตัดยอดนะฮะเขาบอกว่าไม่ต้องสูงมากหรอกแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เหมือนปล่อยหมวกไว้ทำเป็นหมวกไว้นะยังไม่ตัดทิ้งซะทีเดียว เขาก็จะปล่อยให้กิ่งข้างล่างนะ ช่วงนี้มันสมบูรณ์ขึ้นก่อนมันแทงขึ้นมาก่อนแล้วเขาค่อยตัดยอดสูงบนนู้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งพี่โกก็เพิ่งได้ความรู้มา เนาะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆติดตาม คลิป ต่อไปนะฮะว่าวันนี้เขาจะ ทำการโฉบสาร นะรายละเอียดต่างๆนะ ขั้นตอนเขาจะทำยังไงบ้างนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ